เบ้าซื่อๆซะ
ครับ
หูจักนุกปายบ้านนี่6-7 ปีแล้ว ย่ามใดสิแต่งงานกันอีเดี๋ยวนี้
โอ้ย บิ๊ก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  บิ๊ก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 
อีหยังอีหยัง
บิ๊ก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 
อีหยังอีหยังอีหยัง
จะมาแนวนี้บิ๊กจะมาแนวนี้
ที่ น้องนาริตากลับไปแล้วน้องตัวเกียวกลับไปแล้ว เดี๋ยวน้องสองน้องนี่คือน่านมากเถอะ
เอาบอกเอานาริตามาดิ บอกนาริตามาดิ
ฮะ
บอกนาริตามาดิ
อย่าเปลี่ยนเรื่องเลยบอ ไปถามหาเบบีมาเปลี่ยนเรื่องให้หยังมาแมนเนี่ย
ไปมึงเคลียร์ดู เคลียร์
จำได้ไหมเราถ่ายคลิปด้วยกันตอน6-7 ปีเอ้ยมันบอก4-5 ปีแล้วเนาะ
จำได้
แม่
เออ
แต่โดนแล้ว
น้องอีหยังคือน้องอีหยังคือตอนเธอ
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
ตอนนี้
ทั้งคุณเขาเอินทั้งคุณเขาเอิน
ทั้งคุณมีบอกปืนสีน้ำนะ
แยกมาพี่แยกมาพี่
โอ้ย เอาละประเด็น สวัสดีครับ
โคตรเท่เลยเอา
เอาคือของแท้แท้คือทีมเบสที่ไปวันเนี่ย
ที่บอกว่าให้เรียนเพลงสากก่อนเพราะว่าทั้งหมดสิเรียนเพลงเร็วต้องสลับกัน
ฮะ เอา เตี้ย มีมะนี่
สวัสดีครับผมนุกธนดลนะครับ
สวัสดีครับผมไปไปครับ
นี่เลยค่ะเรียนตรงนี้เลยนะคะ
สวัสดีครับ เดี๋ยว
ไม่สิดูดปากมาเนาะ
ผมเมกอภิสิทธิ์ครับผม ให้เป็นเมฆแน่ช่วงนี้อกหักให้บ้างเพลงเจ้าเนี่ยเด้อ
โอ้ย ได้เลยเดี๋ยวห้องไปฟัง
ห้องไอ้บ้างเนี่ยเด้อบ่
กูจีฟังผู้ใดก่อน
บ่แมนเจ้าบ่เอาดีออกเด้ เออเอาออกสักวัน
ถ้าเราออกไม่ได้ยินเขาเอาอย่าง
แมนบ่ โอ้
กูจะบิวยังไงวะเนี่ย
ไป เขาหลอกน้ำเขาหลอกน้ำเขาเลยเหรียญน้ำเขาไอ้แม่ง
เอาเล่นน้ำเล่นน้ำ
เออไปแล้วเขาด้วยครับ
ไอ้ แม่ห่างมาจังเต็มตาหลอกนักนะ
เฮ้ย มันเอาอีดีเว้ย
เราแค่มาหยอกเขาเขาเอาจริงๆนะเนี่ย
เออเดี๋ยวให้มันจบก่อนกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันแจ่มจันทร์แล้วก็จ้างยิ้มใจ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา แจ่มจันทร์ละจ้างยิ้มใจ
บอกใจ ไอ้
เฮ้ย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 
ก็ได้แน่วะ ไม่มีใครห้ามเขาด้วยนะ
ไอ้น้ำมูลไอ้
นี่เดี๋ยวเด้อถ่ายอยู่ดีละเฮ้า เฮ้ยขึ้นมาไปที่ของเด้อ
ไปแล้วไปเลยเดี๋ยวทั้งนั้น
<laughs>
เอาไหนเอา
เดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับมาผมว่าบอมมาไง
บ่มากันไปดึงคอนมาได้เฮ้า FC นุกฝ่ายท้ายนี่ชูทีมได้ไหนมา
เฮ้ย เฮ้ย
มานี่เขาญาติ FC ต่อไปได้เลย
เฮ้ยฟังกันมาหลายกว่าดิ
อะไรวะ เดินมา
เอาไหนเอา
นั้นปีเป็นสิ่งที่พี่ต้องการพอเลยถึงจอ จอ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 
เขาไม่สงสาร FC เขาเรื่องไงวะ เขายืนอยู่นี่
มีพันจบอยู่
โอ้ย เบิ้งศิลปินที่พวกเจ้าชื่นชมเจ้าเบิ้งเอาเจ้าเบิ้งเอา พวกเจ้ายังสิเป็น FC เขาอยู่ตี
เฮ้ยมาเถิด
โอ้ย
เอินสั่งนอกครับเอินสั่งนอกของเราครับผมเชิญครับ
แทบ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 
มาเฮ้ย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 
เปิดจะฟ้าฟ้า กับป่าอยู่ทางอีสาน
ช่วยเอวช่วยเอว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่พอตาบ้านแฟนอายที่อยู่บ้านนา บ้านนี้เก่า ก็ขีดน้ำตา ยามมือไทยป่าห้องหวนอยู่เทิงบน
ห่วย นุกเอ้ยนุกเอ้ย นุกเอ้ย
คุณนุ๊กผมขอโทษนะผมขอโทษคุณนะครับเมื่อกี้ผมไม่น่ามากวนคุณเลย ครับผมก็มาแนะนำตัวให้กับพี่น้อง FC ของพี่นุ๊กแล้วก็พี่ปายนะครับผมเน็กอินสิบนะครับ พวกเรา เน็กอินสิบแล้วก็วงนิยมนะครับผม
ครับ
อย่าไปสนใจครับทั้งหมดผม
ฝากน้องใหม่หนึ่งคนด้วยนะครับ สวัสดี FC พี่เล็กและพี่เปานะครับผมทุกๆท่านทุกๆคนด้วยครับ ผมนุ๊กธนดลครับ
ครับผมเดี๋ยวผมไปตามเขากลับมาให้นะครับ
แล้วผมไปตาม
ไม่งั้นเขาไม่กลับแน่นอน
ไปเอิญมาขึ้นมาบ้านไปเร็วเร็วเร็วขอจะอยู่ทานี่ นุกไปเอ้ยไอ้สิงเบิร์นเหรอเด้อ มีมันนี่ให้กูอยู่ที่ผู้เดียวป่ะเนี่ย รอแป๊บหนึ่งนะ ศิลปินคุณดื้อหายตัวไปแล้ว มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ คือปล่อยไข่ไว้ผู้เดียวเมื่อกี้แขกบุกบ้านกับบ่เห็นบ่ไข่ดูแลบ้านเจ้าทานี่เห็นบ่
เพลงไหนเพลงไหนแขกมาเพลงไหน
แขกมาสู่กับบ่ได้บ่ได้ยินเสียงหยัง
เสียงยังเลย
เอา
โอ้
เดี๋ยวส่งต่อให้พี่นุกพี่ปายช่วยต่อนะครับผมขอบคุณครับ
เอ้า ครับผม ครับขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะครับรู้จักกันมาหลายปีมากแต่เพิ่งจะได้มาเคยร้องเพลงจริงๆจังๆด้วยกันนะครับไม่กี่ทีนะครับเสียงปรบมือให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ